สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยสุนทุนเยอะ วันนี้ได้ฤกษ์ยามงามดีครับนี่ หยอดข้าวอีกแล้ว วันนี้ใช้รุ่นใหญ่ครับ ใช้รุ่นใหญ่มาหยอดเลย นี่ <laughs> เนี่ย เจอลูกพี่ใหญ่แล้ว บอโมคุณเองโมดิ โมคุณเอง สวัสดีครับ บอโมคุณเองโม
ฮะ
ไอ้บอโมบอ
ไม่อ้อย
เอ๊ะ
บอมารู้เคยเลย
<laughs> เอ๊ะ จองจีทะเล อ๋อ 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 ใหญ่ เอาลงก่อน อันนี้รุ่นไหนครับ นี่คูโบต้ารุ่นไหน โอ้ ตัวใหญ่ นี่ พระจะเดินดูจอหอหรือพี่ ฮะ เอาจอเลยจ้ะ ไอ้บันไดตรงกลางนู่นบ่ต้องเอาลงบ่
ไม่ต้อง
นี่ เอาเดี๋ยวมาดู เอาลงนะ คูโบต้ารุ่นไหนวะนี่ 70 M70 ต้องไปซื้ออะไหล่อาริยะนู่นนะ
ซื้ออะไร
ลูกยาง โทรถามไอ้หิน
อะไร
ลูกยางแตก
ยางไหน
ลูกยางตัวรัดอะไรมัน โอ้ เครื่องหยอดใหม่ตัวนี่ บ่ได้ลงดินบ่
ซื้ออะไรตอนไหนนี่
ไปดูนี่ดิ
ไป ไป
โทรดูค่อยนั้น เลย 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 ว้า เท่แท้วะ ลงเลยลูกพี่
ตกหลุมเหมือนไอ้กบเมื่อเช้าที่
เลย คะแนนเต็ก
ดูแต่ล้อหน้านะ ล้อหน้ามันเล็ก
ถอยมาเลย ถอยมาเลย เลย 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 พอได้ ถอยมานี่เลยลูกพี่ เข้านี่เลย เครื่องหยอดข้าวครับ ทันสมัยไฮเทคแล้วทุกวัน เลิกหว่านแล้ว เป็นอะไร เดี๋ยวมาดูวิธีการหยอดข้าว เดินได้เด้อ กลัวฝนเด้อพี่น้อง วันนี้ใช้ตัวใหญ่เลยครับนี่ M70 คูโบต้า จะเลย เบิกจะเลยทุกคน โซบันยอดเลย
ฮะ
โซบันยอดเลย
เกือบแต่นี่โมบันยศที่ใบกา
โอ้ เพิ่งซื้อมา ติงโมอาบอนมวยเนี่ยน้องตะอ้วน
ฮะ
บอนมวยเนี่ยน้องพี่ใหญ่อ้วนเลย
เด้ง
ก็ชินทา
เด้งตะอ้วน
ที่เดียวกันกับผู้ใหญ่อ้วน กี่หมื่นไอ้ตัวนี้ นี่ทันสมัยไฮเทค อันนี้กี่หมื่น
ถ้าเป็น 60,000 40,000
นี่ราคาประมาณ 6-7 หมื่น เครื่องหยอดข้าวตัวนี้ เดี๋ยวพาดูรอบๆ ครับ คันนี้ออกมาหลายปีแล้วครับ คันนี้ คูโบต้า M70 เนี่ย ถ้าใช้ดีๆ ดูแลดีๆ ก็นี่ สบายครับ ตัวใหญ่เลย อันนี้ อยู่ตรงได้สตูงเลยเด้อ <laughs> บอกไอ้ลูกพี่เอาตรงเป๊ะนะ พออย่าให้มันล้นมากวะตะพุน
ไม่ร้อน ดูยังไงมันร้อนอ่ะ
ปิดฝาไงได้ล่ะ
หยิบได้ ดูเฉยๆขนาด เขามองเห็นกันเลย ใช่ไหมล่ะ
ต้องใส่อันเท่ากันเดี๋ยวไอ้อันนึงหมดไอ้อันนึงเหลือ
มีจะนอติด นี่ปั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ เตรียมรอทำดินได้อย่างสวยครับปีนี้ ไถ2 รอบ ปั่น1 รอบ นี่ เอาให้หญ้าให้มันตายครับแต่ว่าบรรยากาศวันนี้นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ต้องเร่งแล้วครับนี่ ไม่งั้นถ้าฝนมาเนี่ยลูกกลิ้งครับลูกกลิ้งตัวนี้มันจะติด ถ้าเป็นดินเหนียวด้วยมันจะม้วนนะครับนี่ตัวนี้ลูกกลิ้ง
นี่ตัดเอง
เดี๋ยวเรามาดูครับว่าหยอดกันยังไง ดูผลงานซะหน่อย เนี่ยปีนี้ปีแรกนะครับผมเล่น ข้าวหยอด ปกติจะทำเป็นนาหวานนะครับถ้าหวานก็เสร็จไปแล้วนะครับ ง่ายๆ หวานเสร็จก็ปั่นเสร็จจบ แต่นี่ชอบแบบนาหยอดลองดูก่อน ทั้งหนึ่งได้กี่ไร่นี่
ฮะ
นี่ไงชุดเนี้ยหนึ่งรอบเนี่ย แสดงนี่รู้ไง
แรนี้คือจะหมดเลย
แม่น
ทีนี้คือเพิ่มความหนาโอ้ย
หน่อย บอกให้เอาแบบสูตรของผู้ใหญ่อ้วนอ่ะ ในชินบอกว่าใส่17 กิโลต่อไร่ นี่เพิ่มความหนา
อันนี้ดะกระ
ค่าชิ้นเวดาประมาณเดียว
នេះដាក់ពុក
อ๋อ เจ้าไอ้ดะสูตรเวียเวลาไงนาละ
แล้วถ้าเองชอบกระ
เออ ก็ไอ้ถ้าขนาดแบบนาวิสนอม เจ้าคน
คือถ้าชอบกระที่ก็ได้โอ้ย
โอ้ย
เจ้าเวีย คันเวียดอโมลกระเจ้า
เวีย จะแต่ดอมันเตี้ยนเด้งถ้าเวีย
นี่
มันอยู่กับข้าวขึ้น ขึ้นด้วย
มันขึ้นทุกเม็ดนั่นแหละ ข้าวตัวเนี้ย เม็ดพันธุ์อย่างดี
อันนี้เวียโตเองธรรมดา เม็ดเศษ
อันนี้ของเกษตรพองก็ ตัวโมทุกเม็ดก็ชินเอ้ย กำเวรเนี่ย
ถ้าที่ชอบกระ ถ้าจะที่ชอบกระ ที่ได้โอ้ย กระ
ป่าหน้าเติบ แต่คนผู้ใหญ่อ้วนเห็นไหม ตรงหน้าถนนขาดอ่ะ รอเลยเว้ยนะ เออ สุดยอดเลย เดี๋ยวมันลุ้น มันลุ้น
มัดตัวนี้ มัดกี่เท่าอ่ะ
อันนี้
25 กิโล
กี่ท่อน
อ่ะ พอดีเลยเนี่ย เรามันนี่จะรีบนะ นั่นน่ะ
อันนี้มันเรากินเศษหมดเลยดิ
เราติ้งเกษตร
รีบเกินว่ะ นี่มีหนักคือเมาเรือนี่ ยังของมานะ เติมมูล เติมเจิญของมาเจิญนับ
เนี่ย ถ้าข้าวจะหมดก็มีกระจกครับ มีกระจก ถ้าหมดแค่นั้นก็รีบเติมเลย
นั่นแหละ ถ้ามันลงนั่นแหละ เติม
เออ ต้องรีบเติม ไม่ต้องให้หมดเกลี้ยง เอา เดี๋ยวมาดูครับ ฝีมือการหยอด นี่ ดูแนวนามุน นี่ สูตรใครสูตรมันครับ โอ้ เขาจับตรงกลางเลยบ่นี่ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวไปดูครับ ดูใกล้ๆ ออกเยอะไหม เฮ้ย ลูกเพมใครเลี้ย ลูกเพ วู้ เอ้ย ใครเลี้ย เสรา เสราใครเลี้ย เสราใครเลี้ย
ก็มันเลี้ย
หน่อย
เจ้าคือทะเลครับ
เตนี่มันปล่อยแถวตะ
เออ เจ้าหน่วยกรอมเตอ
อ๋อ หน่วยกรอม เอา เออ
ครับเฮ้ย
เอ็งลึกกี่เคยปล่อย ปล่อยเอา
อันนี้เอ็งลึกเลยเคยใหญ่
ไว้รอย โอ้ ตายห่าเลย โอ้ น่าจะหนานะนี่นะ ชิน นี่ เห็นแล้ว <laughs> โอ้ กำเลย เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยสุนทุนเยอะ